อย่าเพิ่งเข้าไปเลยนะเข้าใจไหมแล้วก็เพื่อนคนที่ถือลูกซองอ่ะถือไว้เลยนะลูกซองอ่ะ เข้าใจใช่ไหมเพราะลูกซองศักยภาพมันดีกว่าไกลกว่าแล้วมันยิงล้ม ส่วนปืน TC อ่ะปืนกล TC อ่ะไม่ต้องใช้เยอะใช้มั่งแล้วก็ แก๊งที่มาช่วยครับ ให้วิ่งเข้าหน่อยคือถ้าเกิดเราอยู่ในตรงตอนปะทะให้แทงหน่อยให้วิ่งเข้าไปแทงไม่ให้เขาล้วงปืนเราได้อะเข้าใจผมใช่ไหม เข้าใจใช่ป่ะครับ คือถ้าเกิดเราโดนเพื่อนเพื่อนยิงตุยอ่ะไม่เป็นไรครับให้ถ้าเกิดเราโดนเพื่อนยิงตุยไม่เป็นไรแต่เราเข้าไปแทงให้เพื่อนที่มีปืนอ่ะเข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดลูกซองยิงล้มอ่ะเข้าใจไหม TC คนที่ถือปืนกลน่ะซ้ำคนที่ล้มนะครับให้ตุยเข้าใจไหมครับทีละคน ไม่ต้องมั่วนะครับ คุณเล็งคนที่ล้มไว้อ่ะเข้าใจใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนใช้ลูกซองยิงล้มปุ๊บเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อไม่ได้เลยถ้าเกิดเขาล้มอ่ะเข้าใจผมใช่ไหมเขาจะไม่สามารถปั๊มเกาะปั๊มเพนอะไรได้เลยคุณใช้ปืนกลอ่ะค่อยๆยิงทีละคนครับไม่ต้องรีบ โอเคไหมทุกคนประมาณนี้
โอเคครับลุง
ล็อกรถกันนะครับ
มาถึงกันยังลุงจะถึงแลบแล้วนะทำอะไรกันอยู่
จบลุงครับผม
เด็กแดงอยู่ไหนแล้วเนี่ยตามไม่ทัน
เฮ้ยลุงอยู่แลบแค่2คนนะกับคุณนโมนะทุกคนว่าทำไมทุกคนมาช้าจังอ่ะ
หนูกำลังไปครับคุณลุง
ไปค่ะลุงอยู่ไหนนะ
เดี๋ยวยิงไล่ให้ถ้ามันอยู่ข้างในเดี๋ยวเรายิงไล่มันเข้าไปข้างในเดี๋ยวแค่เอาปืนลงไปยิงหน้าประตูเดี๋ยวผมจอดให้ลงนะแล้วรีบขึ้นนะถ้ามันออกมา
ครับ
สาดหน้าประตูเลย
ไปไม่ถูกลองตามสควอตเพื่อนดูนะครับลองดูสควอตคุณลุงนะที่อยู่ขวามือเนี่ย
2แม็กครับ2แม็ก
เพื่อนมาไวหน่อยเพื่อนมาไวหน่อย
แล้วรีบหน่อยครับทีซีต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
ต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะต้องมาแล้วนะเร็วๆหน่อย
มาถึงครับลุง
มาครับเดี๋ยวเราผมไปเปิดทางให้นะอยู่นี่ครับอยู่นี่มานะเดี๋ยวผมไปเปิด
ครับผมครับผม
โคไปหน่อย
จะถึงแล้วครับอยู่ทางเข้าแล้วครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วครับลองไปแล้วไป
อันนี้คือเจอไหม
มากันหรือยังมากันหรือยัง มาแล้วลงรถเลยครับมาแล้วลงรถ
เข้านะยังไปกันไม่ครบนะ
ทำไมช้ากันจังครับผมงงมากเลย
มาครับลุงมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอ
เอา รอก่อนนะรอก่อนนะ ลูกซอง ลูกซองนะลูกซองนะลูกซองรอไหมลูกซองรอนะลูกซองรอนะ
ลูกซองนะคะ PC ถือลูกซองนะ
ขออนุญาตนะครับผมวิ่งเข้าไปให้ก่อนได้เลยนะครับถ้าเกิดจะเข้ากัน
ล็อกรถด้วยนะ ตอนนี้รักเธอยังไงเนี่ยไม่ใช่เราเข้าแล้วรักเธอมาซ้อนนะ พี่ใหญ่ไปคุยอะไรกับเขาเปล่า
เขาอยู่ในเขาอยู่ข้างในเขาอยู่ข้างใน
ปืนจริงยิงกดไม่ได้ปืนจริงยิงกดไม่ได้ปืนจริงยิงกดไม่ได้เอาปืนจริงมายิงกดไม่ได้ย้ายเขาออกมายิงกดไม่ได้
พี่วินไปแทง
ยิงกดรอเพื่อนยิงกดรอเพื่อนครับยิงกดรอเพื่อนนะยิงกดรอเพื่อนไป
พี่ต้องเข้าไปวิ่งแทงด้านในกับผม
ยิงเรื่อยๆครับยิงแบบสาดเรื่อยๆครับไม่ให้เขาออกมายิงสาดไว้เรื่อยสาดไว้เรื่อยสาดไว้เรื่อยใช่ใช่ขู่ไว้ขู่ไว้รอเพื่อนเรามา เดี๋ยวรอฟังประธานสั่งนะครับประธานทีซีเดี๋ยวรอประธานทีซีสั่งครับ
มาไม้ครบไม้ครบด้วนเลยด้วนเลยยิงยิงใครมีปืนกลยิงไว้ก่อนใครมีปืนกลยิงไว้ก่อน ใครยังมาไม่ถึงมั่งใครยังมาไม่ถึงมั่ง
ไปครับ
ยังไม่เดินเข้าประตูนะอยู่หน้าประตู
ลูกซองนะเตรียมไว้นะลูกซองคนถือลูกซองเนี่ยคือสำคัญมากนะ
ใครยิงรถอะรถเขาออกเหรอ
อย่ายิงอย่ายิง
รถด้านในยิงล้อให้หมดเลยได้ไหมครับยิงล้อให้หมดเลยได้ไหม ทุกคันเลยมันไม่ได้ล็อกอ่ะยิงล้อให้หมดเลยได้ปะขอบคุณครับ
ผมขอข้างนอกด้วยนะเผื่อเขามีคนมาซ้อน
ผมถึงครับผมถึงครับ
ออดี้ขาวออดี้ขาวยิงได้ไหม
ตอนนี้เรามี30 คนใช่ไหมข้างนอกขอ5 คนยืนโค้งข้างนอกหน่อยครับ และที่เหลือรอเข้าครับผม
ลูกซองใครถือลูกซองมั่งใครถือลูกซองมั่งถือไว้ถือลูกซองไว้นะ ลูกซองอ่ะแล้วก็อ่ะ
เข้าไปนะครับสองคัน
ใครเข้าไปนะ
เสียงวอเสียงวอมาเสียงวอมา
เข้านะคะ
มีตำรวจหรือไอ้หมอกำลังไป
มาครับต
ำรวจ
หมอกำลังไปแล้ว
เข้ามาทำไม
ข้อความส่งข้อความหาตลอครับ
แจ้งว่าเขาฆ่ากันเองแล้วก็นี่แจ้งหมอ
เก็บไว้หน่อยครับเก็บไว้หน่อยครับเก็บไว้หน่อยครับเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อยเก็บไว้หน่อย
โทษนะผมเอา R8 คันนี้ไปนะผมจะถอยไปด้านหลังนะ
อาวุธนะคะที่ตรงนี้ที่ทีซีที่แลบ
อาวุธ
นะคะเก็บอาวุธนะ
ตอนนี้ TC เต็มนี้เลยนะ ผมบอกให้เขาเก็บวุธแล้วเอาไงต่อ
เขาวอแจ้งแล้วครับวอแจ้งกันแล้วนะวอแจ้งกันหมดแล้ว
ถ้าหมออีกคนหนึ่งเราตีตลอได้
ผมขยับรถเขาออกไปได้ไหมขยับรถเขาออกไปได้ไหม
นะ
ปะทะอะไรครับ
TC ไม่ถืออาวุธนะคะ
ผมขยับรถเขาออกไป
ยังไม่ได้มีการปะทะเลยนะคุณตำรวจ
ไม่ตีกับเขานะครับ
ผมแค่มาดูสถานที่ทำการเฉยๆครับ
ไม่คุณตำรวจถ้าเกิดไม่ฟังผมนะครับ
แหลบครับผม
ไม่ถ้าเกิดไม่คุณไม่เห็นผู้สลบคุณก็ควรกลับใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีครับผมแค่มาดูสถานที่ทำการเฉยๆครับ
ใช่ครับโอเคครับ
ทำเป็นพื้นที่อาศัยนิดหน่อยครับ
โอเคครับขอเชิญตำรวจด้วยครับไม่มีครับไม่มีคนสลบครับตำรวจครับ
ผมกำลังเอารถเขาทยอยออก
ใช่
แต่ว่าใครจะเอา
ตำรวจมีคนสลบอ่ะต้อง
ใช่ตำรวจถอยนะครับ
เก็บอาวุธด้วยค่ะ
ครับตำรวจก็ถอยหน่อยนะครับ
ถ้าคุณ
ถ้าเกิดตำรวจ
สลบก็มันก็ต้องมีหมอแล้วถูกไหม
ไม่ ใช่ป่ะหมอยังไม่ได้แจ้งเลยครับ
ตีกันนะ
ใช่ออกเลยครับคุณตำรวจออกเลยครับ
อะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยครับ
ไม่แต่เขาถืออาวุธไง
รถนะครับรถนะครับ
ระวังนะครับระวัง
ไอดอนออกมาแจ้งข่าวนะไอดอนออกมาแจ้งข่าวแล้วนะไอดอนรู้แล้วนะไอดอนมาแจ้งข่าวหมดแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
ไอดอนอยู่ด้านในด้านหน้าประตูแล้ว
ถ้าเรายังรออยู่เงี้ยเราไม่ได้เลยครับเพราะว่าจะต้องใส่ตำรวจด้วยนะ
ได้ครับได้
จะเอาออดี้เทาไปนะ
เดี๋ยวนะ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 เดี๋ยวใส่ตำรวจเลยนะใส่ตำรวจมากี่เยอะไหมตำรวจมาเยอะไหม
ข้างหลังนะครับเราโดนหน้าหลังนะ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 
ไม่ใส่นะ
ลองดู
ไม่เอาลูกซองมากดข้างหน้าไว้ก่อนเอาลูกซองมายิงกดไว้ข้างหน้าเอาลูกซองมากดไอ้ดอนข้างหน้าไว้ก่อนมา
หน้า15หลัง15ผมว่าน่าจะได้นะถ้ายิงกด
โอเคครับ
เนี่ยมันรูเดียวไง
กดข้างในไว้ก่อนกดข้างในไว้ก่อนอ๋อหมอไอ้ตำรวจไปแล้วครับ
ให้ฮอไปก่อนให้ฮอไปก่อน
ตำรวจไปแล้วครับตำรวจไปแล้ว
คนระยะสายตาแล้ว
แบ่งชุดแรกเข้าไปเลยผมว่าแบ่งชุดแรกเข้าไปเลยไหมเข้าไปยังเข้าไปยังครับ
ตำรวจไปแล้วใช่ไหมชุดแรกครับแก๊งเข้าไปก่อนแก๊งเข้าไปก่อนเต็มตัวนะเต็มตัวนะคือแก๊งเล่นโผล่นะให้เพื่อนดูได้นะว่ายิงได้นะ
ได้ครับได้ครับได้ครับโนเนมรวมด้านหน้าหน่อยได้ไหมครับใครอยู่รวมหมดเลย
ระวังเรื่องการยิงกันเองนะครับ
อย่าลืมคน5คนข้างนอกนะคอยดูข้างหลังไว้ด้วยนะครับเผื่อโดน
ไม่มีเลยค่ะ3 คน
ยิงล้มกดไว้ยิงล้มกดไว้ยิงล้มกดไว้ดิยิงล้มกดไว้ดิ
อยู่เต็มเลย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเขาอยู่ในห้อง
เยอะครับเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากด้านในเยอะมากนะบอกก่อนนะ
คนถือปืนคอย support
ระวังนะ
M9 ครับ M9 มาเปิดให้ที่เสร็จครับรอที่สั่งแล้ว M9 เข้าไปก่อนนะ M9 เข้าก่อน
เอาลูกซองยัดก่อนเอาลูกซองยัดก่อนนะเอาลูกซองยัดนะปืนกลยิงซ้ำนะ
ระวังนะมันเป็นประตูนะมาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้ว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 
<laughs>
คนถือปืน ถ้ามี
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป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 กดอีกเข้าไปเอาลูกซองเข้าไปกดอีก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 
ใจเย็นใจเย็น
เอาลูกซองเข้าไปกดอีกเข้าไปกดอีกเข้าไปกดอีกเอาลูกซองเข้าไปกดเอาลูกซองเข้าไปกดอีก
เอาลูกซองเข้าไปกดลูกซองเข้าไปกดเข้าไปเรื่อยเข้าไปเรื่อย
โหโดนเพื่อนกันเอง
ลองปืนตบหน้ากันพี่
มาแล้วจ้า เพื่อนด้วยนะคะ
สบอกสบอกสบอกด้วยนะสบอก
เอาตัวบอกเอาตัวบอกเอาตัวบอก
ไปไปไปดัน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 เลยดันเลยต้องดันแล้ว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 
ใครเนี่ยคนที่พื้นตุยไหมเนี่ย
ทีซีทีซีรักเพื่อนนะคะทีซี
ไม่ชุบด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย
ทีซีดูเพื่อนนะคะรักเพื่อนเยอะๆนะ ดูเพื่อนนะ เห็นเพื่อนนอนดูนะ เช็คนะ
ดันเลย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 ต้องดันแล้วต้องดันแล้วแล้วชุบเพื่อน
กำลังเข้าไปครับกำลังเข้าไปให้แก๊งกำลังเข้าไปครับ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนที่ขา
ให้นะ ใครเพื่อนใครตายดูนะ เพื่อนด้วยนะใครนอนดูเพื่อนหน่อยนะ
ลุกเพื่อนหน่อย
ดึงศพเขาออกมา
ลุกเพื่อนหน่อยลุกเพื่อนหน่อย
ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
ตำรวจไม่ได้กลับตำรวจรออยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ยตำรวจไม่กลับนะ
มานะคะตำรวจมานะคะตอนนี้เท่าที่
ไม่เขาไม่ได้มาเขาไม่กลับเลยเมื่อกี้เขาอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
ชุบหน่อยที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 ชุบเพื่อนหน่อยทีทีชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ย อืม
ตายเหี้ยลิงไอ้อัปลักษณ์ไอ้เหี้ยควาย ตายอีสกอยไอ้เหี้ยโดนกูหมดดิโดนกูหมดดิไอ้ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยสมองกวงโดนกูไอ้จมูกหมาตายปัญญาอ่อนสกอย
ชุบไม่เยอะชุบไม่เยอะ
กูชุบไอ้เหี้ยนี่ก่อนเอ๊ะเดี๋ยวกูชุบพี่เอก
ซ้ำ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 
ผมบูทออกมาวะรถแทงยาวออกมา
เขายังไม่ตายเขายังไม่ตาย ให้ปืนซ้ำดิ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ค่อยๆเอาออก
เย็นใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นกัน ถือซองถือซองใครที่เล่นปืนจริงก็ support แนวหลังเลย พยายามอย่ากาดมั่วเพราะมันโดนเพื่อน
ผมได้ศพผมได้ศพต่อสิ
โอ้ย
เอ้า
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย
หมอกำลังจะเข้าไปนะคะ
ตำรวจข้างนอกด้วยนะครับตำรวจมานะข้างนอก
ชุบชุบชุบ
หมดหรือยังครับ
เหมือนจะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
ทีชักแม็กนี่คือถ้าเกิดทีชักแม็ก
เฮ้ยมี
มี
อุ้ย
ครับ
ผมโดนชักแม็กทีซีหมดแล้ว
ชุบแล้ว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 
ตำรวจเข้าแล้วนะตำรวจเข้าแล้วนะ
ผมจุ่มผมจุ่มผมจุ่ม
หนึ่งตำรวจประมาณ3
กำลังช่วยชุบพี่ครับกำลังช่วยชุบอยู่
ผมชุบอยู่ผมชุบอยู่
ช่วยชุบเหมือนกันช่วยชุบเหมือนกัน
หน่วยงานผม
ช่วยชุบนะช่วยชุบนะเดี๋ยวเราต้องไฟตำรวจนะต้องช่วยชุบนะช่วยชุบก่อน
จุ่มอยู่ครับจุ่มอยู่จุ่มอยู่กัน เดี๋ยวคนนี้ชุบให้ครับพี่แมวยกเลิกเลยก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนพี่
ลุงหน่วยงานไม่ครบตีไม่ได้
นอกหลบได้หลบ
แก๊งออกเลยเดี๋ยวให้ทีซีชุบ
แก๊ง
ครับรับทราบครับรับทราบ
แก๊งที่เหลือเอามารอเข้านะครับ
โอ้โหหน่วยงานไม่ครบตีไม่ได้
ช่วยหน่อยวิ่งติดอ่ะ
ครบแล้วนี่
ไหนไหน
ตอนนี้อุ้มได้ครับใช่ไหม
ฮัลโหล ครับมีใครอุ้มได้ไหม
แต่หมอตีหน่วยงานไม่ได้ครับหมอไม่ครบ
ติดอ่ะ
ไม่ทำไมไม่ชุบบ้าง
อยู่ในกำแพงครับ
หนูชุบหนูชุบหนูชุบแล้วหนู
นั่นน่ะเห็นแขนโผล่ไหม
อยู่ใน
ฮอมาแล้วนะฮอมาแล้วนะฮอมาแล้วฮอมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจไปอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
อาวุธนะเก็บอาวุธนะวิ่งไปออก
เก็บอาวุธด้วย
เก็บอาวุธนะ
วิ่งออกมาเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธนะคะโดนเจลนะ เก็บอาวุธนะครับเก็บอาวุธนะ
เอาไปของทีซีได้ไหมครับ
ข้างหลังมีเพื่อน
ศพทำไงครับ
ตอนนี้อุ้มได้หรือยังครับแบบพาคาเท้าไปทีซีได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้คาเท้าไป
ผมว่าเรียกไปเรียกไปแล้ว
เรียกไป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 
แนวตำรวจหน่อยกันแนวตำรวจ
ใครจะอุ้มก็อุ้มเดี๋ยวกันแนวตำรวจให้ใครจะอุ้มก็อุ้มเพราะเราต้องกันแนวตำรวจ
อุ้มด้วยอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยครับ
ผมอุ้มผมช่วยอุ้มผมช่วยอุ้มผมขอคนผมแดงได้ปะขอคนผมแดงได้ไหม
หมอชุบหมอครับ
ใครยิงหมออ่ะ
มองไม่เห็นพี่วินเทอร์เลยเนี่ย
เฮ้ยตำรวจยังไม่มาอุ้มไปเลยอุ้มไปทีซีเลยตำรวจยังไม่มาอุ้มไปทีซีอุ้มไปเลยเร็ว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 อุ้มคนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือตำรวจยังไม่มาขึ้นรถเลย อุ้มไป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 
ครับเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วนะเร็วเร็วนะเร็วเร็วนะ คนละไม้คนละมือคนละไม้คนละมือหมดแล้ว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 
หมดแล้วออกเลยหมดแล้วออกเลย
คนที่อุ้มอ่ะไปทีซีเลยนะส่วนคนที่ไม่ได้อุ้มอ่ะเดี๋ยวสกัดให้เพื่อนด้วยนะสกัดให้เพื่อนนะถ้าเกิดตำรวจไล่ใครอ่ะสกัดให้เพื่อนด้วย
ขึ้นรถไปกับตลอสักคนเลย
พี่บอลพี่บอลขึ้นมาพี่บอลพี่บอล ขึ้นคันนี้มาเนี่ย
ตำรวจขอโทษด้วยนะครับผมต้องทำจริงๆคุณหมอครับผมขอโทษนะครับ
กำลังออกไปครับ
ไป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 ขึ้นรถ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  ขึ้นรถสิไม่ขึ้นล่ะ ขึ้นรถ
ไม่ใช่รถผม
เราไปดิขึ้นคันนี้ก่อนขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนขึ้นไปแล้วไปเลยไปเลยขึ้นไปแล้วไปเลย
ตลอมาแล้วครับตลอมาแล้ว
โดนใครเมื่อกี้โทษครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปเลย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  ไปเลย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 
ไม่มีใครนะ รับผิดชอบตัวเองครับตรงนี้
รับผิดชอบตัวเองนะเจอทีซีนะ
โอเคครับ
ตอนนี้ออดี้เทากำลังอุ้มศพไอดอนหัวชมพูไปอยู่ครับกำลังไป
โทร
ครับ
แจ้งตำรวจด้วยก็ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้ลูกหลงโดนตำรวจสองสามนาย
ไม่ตำรวจรู้แล้วครับเมื่อกี้ผมแจ้งไปแล้วแจ้งหมอไปแล้วบอกว่า ทีซีที่มี taser อ่ะยิงสู้ตำรวจได้นะเรื่องลงเรื่องล้อถ้าเกิดโดนไล่อ่ะเข้าใจใช่ไหม โอ้โหแล้วนโมกลัวรถอะไรมาวะเนี่ยนโมกลัวรถอะไรมาเนี่ยพี่แชท
ตัวหายติดยังทำได้ไหม
ได้ทำเองได้ครับ
ไม่แล้วมันออกยังไงได้อ่ะ
ดูไม่เป็น story นะครับ
ให้เขาดึงออก
ด่าหลุดไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับด่าหลุดเดี๋ยวค่อยไปเตือนกันทีหลังครับ เดี๋ยวด่าหลุดเดี๋ยวค่อยไปเตือนกันทีหลังนะครับ
ตอนนี้ออดี้เทาได้นำศพตัวไอดอนกลับมาแล้วนะครับ อยู่หน้าซีทีครับให้ทำ
ซีทีไม่ได้ใหญ่สุดครับผมก็โดนทำพวกคุณรำมาเมื่อกี้เนี่ย ใจเย็นครับ
เอวาโดนตรงโฮมโปรค่ะตำรวจไล่
พี่บอลขึ้นรถไว้หน่อยขึ้นรถไว้หน่อยขึ้นรถไว้หน่อย
เดี๋ยวฟังถ้าเอาศพขึ้นไปแล้วอ่ะเฝ้าตรงบันไดหลังทีซีด้วยนะมันปีนขึ้นได้ เขากระโดดเข้าชั้น3ได้
ตอนนี้มีผมผ่าน
นี่ไงเพลงเข้ากับรถไหม
แล้วก็ให้ทีซียืนเฝ้าบนหลังคา
ตำรวจมียุทโธปกรณ์มากครับผมครับตำรวจมี sniper มีรถน้ำมีรถหุ้มเกราะทีซีไม่มีอะไรเลยนะครับ
จากมุมข้างบนด้วยอ่ะ
แล้วเขาก็มีปืนจริงด้วยครับ ตำรวจอ่ะมีเยอะกว่าผมอีกนะครับแค่นั้นเองของอ่ะ แต่ผมแค่มีคนเยอะกว่าในวันนี้เฉยๆครับ
ลงรถมาผมจะต้องไปช่วยเพื่อนไปด้วยกัน
ใคร OP มากกว่ากันครับ นะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับพี่แชทใจเย็นใจเย็นครับผมไม่ได้เก่ง คือตอนนี้ตำรวจเขายังไม่ได้ตั้งหลักเฉยๆครับ ตำรวจเขายังไม่ได้ตั้งหลักเฉยๆ เอาตัวรอดกันให้ได้นะเอาตัวรอดกันให้ได้นะ
ใครก็ได้มาหน่อยน้ำมันจะหมดแล้วที่หน้ามาแล้วอยู่ไหนพี่วายอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนใกล้ๆกับที่เก็บที่เก่าอ่ะ
ด้านหลังอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไปเพิ่มอีกคันนึงนะคะไปผ่านทาง
ให้ทีซีให้ที่เป็นเรียวทีซีอยู่ที่ทีซีนะครับเอาให้แกงไปช่วยก็ได้
แกงกำลังไปช่วยบัมครับแกงกำลังไปช่วยบัมครับ
สามคันตำรวจสามคันฮอหนึ่งมาหน่อย
ไม่อีธานไม่นี่อีธานไม่นี่เพราะเราต้องชุบเขาทีละคนแล้วล็อกมือตำรวจก็หมอก็ได้ไม่ต้องมา ข้างบนน่ะ
เพื่อนอยู่อ่ะคนอื่นไปก่อน
ตอนนี้หมอกำลังไปนะหมอกำลังไปหน้าคุกนะครับขออนุญาตครับ
ใครอยู่บนตึกครับ
ไหน ฟ้าเอาแบบฟ้าใครอ่ะมาเอาศพไปเลยเอาศพไปเลยเอาแบบสีฟ้าเนี่ยรถคันนี้มันไม่ไหวละ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ที่มีคนช่วยครับที่เก่า
ที่เก่าใช่ไหม
มีคนช่วยครับที่เก่า
ไหนกันอ่ะ
คุณลุงเดี๋ยวหมอน่าจะมาขอศพครับลุง
มีใครอยู่หน้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวให้นโมสั่งก็ได้ครับ เราต้องมาโคบทีซีด้วยนะตอนเนี้ยถ้าเกิดตำรวจมาเราไม่ไหวนะแต่ถ้าเกิดตอนเนี้ยเรามาโคบอ่ะรีบมาให้หมดครับรีบมาให้หมด
หนูโดนบัม อยู่ไหนครับโดนอยู่ไหน
ตรงไหนครับตรงไหน
โกโจโกโจกำลัง
ตอนนี้เราซ่อมรถกลับมาอยู่ รถเราจะพังแล้วตอนนี้ถึงหน้าที่เลยแล้วค่ะถึงหน้าที่
โอ๊ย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 